ติกี้ซียูสวัสดีครับ อันนี้ทดลองของใหม่พี่น้อง ทดลองของใหม่ ไม้ด้ามทำไว้เรียบร้อย สั้นแท้ด้ามบ่เทิงบ่มีเอาไม้ต่ออยู่บ่
ก็บ่ได้เฮ็ดใหม่
เห็นใหม่บ่
ตัดใหม่
เอาสาวหันนำเป็นยังนะว่างไว้หันก็ได้นะไม่ต้องยกหรอกเมื่อยไม่
นี่แล้วเอาไม้ลงให้เรานี่ให้เราเหยียบนี่นี่
เอา
เอาหินเอาหยัง
ว่างไว้หันเออพอดีเหยียบ
นี่ไม้ก้อนหนึ่ง
แต่มันอะไรแต่มัน อันนี้ยังลง
บ่ยกบ่ตัวนี้
ตัวนี้ยกแล้วบ่
ยังแล้ว เนี่ย
สรุปเราได้
มันน้ำ
ครับงานใหม่
มีพี่มีน้ำ
อู้ โอ้ได้อยู่ได้พี่น้อง
น้ำปิง
ใสเลยใสๆเลย ใสๆเลย แต่ตัวน้อยเนาะล็อตนี้เนาะ ก็คือล็อตวางหันตัวใหญ่ขนาดตอนเฮาแต่ทีแรกครับ
ข้างนอก
อันนี้มันโบเบิร์ดบ่นี่
อันไหน
กุ้งเฮานี่
ไม่สร้างเว้าเฮ้ยมันหมดมันก็บ่มาสิหมด ขนาดสูบเอายังบ่หมด
ตอนนั้นเฮาปล่อยซื้อมาจากถุงเขาเจ้ามาขายตอนนั้น
บ่ได้จำบ่ได้ลืมคือกันว่ะ
เนาะ
ลืม
ที่เขามาขายกุ้งฝอยตอนหน้าฝนตอนนั้นพี่น้อง
แม่น แม่นเพราะว่าเฮาเห็นมันกุ้งใสเฮาเลยปล่อย
ซื้อแล้วก็มาปล่อยไว้สระ เออ พอซื้อมาแล้วเพิ่งก็ปล่อยนะครับเขามาขายเนาะมันสดพอทีนี้ ปล่อยบ่กี่เทื่อเองมั้ง
สองเทื่อ
แล้วดูนี่ฮะทุกท่านผลผลิตกระทุงละเท่าใดซื้อตอนนั้น
กล่องละ20 บาท
กล่องละ20 บาท
ประมาณ 70-80 นี่แหละ
เออลงทุนประมาณไม่ถึงร้อย
บ่ร้อยดอก
บ่ร้อยนี่ครับ ได้กุ้งแบบนี้เนาะแปลว่า
บ่อยากแล้วแอนไนก็บ่อยากแล้ว
บ่อยากแล้วแถวนี้ คือมันมีอะไรก็บ่อยากคือว่านะ
เฮ้ยเอาอยู่เฉยๆไม่ต้องยก
เออ เมื่อวานก็ขนาดเมื่อวานกัปตันยกเล่นๆก็ยังได้เกือบกิโลพุ่นเมื่อวานนี่เนาะอ๋อคือลงทุนซื้อทีเดียวนะทุกท่านนะครับ
พ่นเด้
นู่นแม่ผมไปยกอีกอันหนึ่งได้อยู่บ่บาทนี้
ได้อยู่บ่
โอ้ปลาหูปลา
คุณเอาห่มเจ้าสิมาห่มนะเจ้า
ฮะ
เจ้ามันมาห่มก่อน
มันเข้าห่มอ่ะ
อืม
โอ้
เข้าห้อง
นี่พี่น้อง
มันเด็ดมันทันเด็ดปานใด
คือธรรมชาติ พวกปลาพวกกุ้ง จะหลบแดดเนาะหลบแดดมันเข้าร่มเข้าอะไรน้องพี่น้องเขาแค่วางไว้เฉยๆนะครับ ก็ได้แล้วเนาะได้พอกินแล้วพี่น้อง แต่ตอนนี้คือไม่กินแล้วนะครับ ไม่ค่อยอยากกันแล้ว ยกไปพุ่นวันนี้
ลองมึงดู
ลองอีกก่อนบ่ เพราะว่า ไปขายเนาะ คนสั่งก็เยอะหน้านี้ มันก็จะเอายากหน่อยนะครับ ถ้าเราเลี้ยงบ่อแบบ นะแบบไงอะ ที่แบบเขาทำเอาง่ายๆนะครับ เป็นร่องเหมือนไส้ไก่นั่นนะของไส้ไก่ อันนั้นจะเอาง่ายหน่อย แต่ว่าแบบนี้เราก็ มันก็ไม่ยากนะผมว่านะมันก็พอได้อยู่นะครับ มันก็พอได้อยู่เนาะเราก็ ขยัน ขยันยกขยันเดินเนาะวางหลายๆอัน 2-3 อันนู่นปุ๊บฝั่งโน้นอีกอันหนึ่ง นะครับ ก็พอได้อยู่พี่น้อง นะฮะ หลังจากขายกุ้งแล้วก็ขายของไปด้วยพี่น้อง โอ้โหเอา ว่างๆเจ้าก็ยกยอกุ้งขาย ขายหน้าร้านเลย ทำก้อยกุ้งขายอีกบ่วะ <laughs> เอาทุกอย่างทำกุ้งเต้น
เอาทุกอย่าง
โอ้ย มันจะเกินไปแล้วมันจะไม่ทันแล้ว เนาะเอาเท่าที่ได้มันไม่มีใครที่ได้ทุกอย่างหรอกเนาะ มันไม่มีใครที่ได้ทุกอย่างโดยไม่เสียอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะใช่ไหม เราจะไปเอาทุกอย่างนี่ไงเอาที่เราพอได้ทำได้เนาะอย่าไป ให้มันเกินตัวเกินกำลังมากหลายพี่น้องนะครับนี่ซ้ำนี่เขาก็ถือว่าเขาคุ้มค่าแล้วหลังจากนี้นะดูปลาถ้าปลามันตัวใหญ่พี่น้อง ผมอาจจะต้องขายปลาด้วยนะครับคือเอาสดๆกันเลย สิไปซื้อสวิง นะครับทำเป็นบ่อพัก อย่างนะ กระชัง เราจับใส่กระชังไว้จับใส่กระชังไว้ลูกค้ามาเราเอาจากกระชังให้ลูกค้า น่าจะประมาณนั้นน่าจะดีนะแต่ว่า ตอนนี้ปลามันไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กมันยังไม่เหมาะกับการขาย นะครับปกติปลา3โล4โล3ตัว4ตัวโลนี่กำลังดีไซส์กำลังดีเอาลองอันใหม่พี่น้อง โอ้อันใหม่หมานอยู่อันใหม่หมานอยู่ โอ้กระเด้งออกเบิดเลยแม่
พี่
สุดยอด
อยากได้
เออเอารถ
อึ๊บ
เย้
ยังไง
อาจารย์จะได้แยงใหม่
อยากได้อันใหม่เหรอลูกอยากยกเหรอ โอ้
อยากได้กุ้งเยอะๆอยากได้หมา
อยากได้มันหมานะสวัสดีครับอยากได้มันหมาเหรอ เออนี่ยกนี่
ทีนี้ให้ย่าวางแล้วอาจารย์ลองยกเนาะทีนี้
เดี๋ยวทำอีกอันหนึ่ง
โอ้
อึ๊บอึ๊บนั่นปู่ทำด้ามไว้ตั้ง2อันนู่นเนี่ย
ตั้งสาม
ปู่ทำด้ามไว้ตั้ง2อัน เดี๋ยวพ่อซื้อมาอีกอันหนึ่งวันนี้พ่อซื้อลองดูอันหนึ่งว่ามันจะได้ไหมพ่อก็เลยไม่กล้าซื้อมา2อัน ปึ๊บอ๋อ อันนี้พี่น้องอู้
แม่มันมีตั้งสามอัน
ย สุดยอด ธุรกิจใหม่ของครอบครัวเราช่วงนี้ขายได้ก็ขายไปก่อนพี่น้องถ้าขายไม่ได้ค่อยว่ากัน นะ มือละ100 200ก็พอเอานะพี่น้องเนาะเฮ็ดยัง โอ้โหดูปลาฝั่งนู้น
ทำไมมันกระโด มันปลาใหญ่ไรมัน
ปลาช่อนไล่
อาบูทำธุรกิจบู
อ้าว เอา บูทำงาน
เออบ่ได้ให้เจ้าได้
สวัสดีครับเอางาน
ธุรกิจการหากุ้งฮะนี่เหรอ
เอา
อ๋อ
ให้ดูอีกครั้งหนึ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อนี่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 
ดูมีปลานิลตัวหนึ่ง กลางร่มด้วย เอากิ่งไม้ใส่หน่อยลูกเพราะว่ามันจะได้หลบ มีแดดมีอะไรด้วย เอา สุดยอดกับธุรกิจใหม่ของเราพี่น้องนะฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย